ก็มีแต่ได้กับได้ยังไงล่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pick Up Center ครบรอบ 2 ปี มีแต่ได้กับได้ อาทมีแจกกิจกรรมตอบแทนพี่ๆสมาชิกมากมายเลยครับ กิจกรรมที่ 1 เพียงท่านสั่งซื้อเฮมโมฮิม4กล่อง หรือ Synergy แอมพู4กล่อง หรือเมดิคุก1เซต ท่านมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลสุดพิเศษที่ Pick Up Center บอกเลยว่าคุ้มมากๆ หากท่านไม่สะดวกมารับสินค้าที่ Pick Up Center อาทมีใจดี เพียงท่านสั่งซื้อสินค้าเลือกรับที่ Pick Up Center หลังจากนั้นท่านส่งหมายเลขออเดอร์มาทางไลน์แอดทางเราจะทำการลุ้นรางวัลและจัดส่งให้ท่านแบบฟรีๆ กิจกรรมที่ 2 เพียงท่านสั่งซื้อสินค้าครบ 500 บาทขึ้นไป ภายใน 16 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ทางบริษัทจะสุ่มจับรางวัลในงาน Success Academy วันที่ 20 พฤศจิกายน แค่นั้นยังไม่พอ กิจกรรมสุดท้าย รางวัล Top Spender สำหรับผู้ที่มียอดสั่งซื้อสูงสุดลงที่ Pick Up Center รับไปเลยรางวัลใหญ่ทองคำหนัก 1 บาทโปรดรอติดตามในงาน Success Academy ให้ดีๆนะครับ กิจกรรมทั้งหมดนี้จะเริ่มตั้งแต่ 16 ตุลาคม มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ พอครบรอบ Pick Up Center 2 ปี
มีแต่ได้กับได้